ตอนนี้เราขึ้นมาสูงมากเลยครับ มองข้างล่างเล็กนิดเดียว ความสูงไม่เยอะครับแค่
สองเฒ่าเล่าเรื่องแล้วครับ
มาแล้วครับเห็นประตูสวรรค์ลำไร ตรงนั้นแล้วครับที่เราจะขึ้นไป อดใจรออดใจรอ โอ้ยดูนะครับโอ้โห
โอ้ยถ่ายไปยังถ่ายแล้ว
ตอนนี้ลงลงลงขึ้นขึ้นนะครับสนุกสนุก
น่ากลัวมากเลย ทำไมเขาไม่เอาตูเลย
อ่า
อ๋อทางนั้นไงที่ว่าเราจะก้าวก้าวโค้งไหน
โอ้ ไหนฮะไหนฮะโอ้นี่ไงเส้นทางที่เราจะลงไป ขากลับขากลับ ตอนนี้เราขึ้นมาสูงมากเลยครับ มองข้างล่างเล็กนิดเดียว ความสูงไม่เยอะครับแค่หนึ่งพันห้าร้อยเมตร เมื่อวานแค่สามร้อยเมตรในใจยังวิววิวนะครับ ตอนนี้มาโอ้สูงจริงๆครับสูงจริงๆเป็นไงครับคุณสุวรรณี
เสียวเสียวเสียว
สวัสดีครับตอนนี้กำลังลงบันไดเลื่อนกันนะครับ
จะลงไปสู่ประตูสวรรค์
มีมีทั้งหมด กี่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 บันไดครับ
สิบสองทอด
สิบสองทอดกำลังจะไปที่ประตูสวรรค์อันนี้เป็นบันไดเลื่อน ตัวที่หนึ่ง
นี่อย่างรูปประตูสวรรค์ก็อย่างงู้น
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่
เหรียญปอง
บันไดนะครับอยู่บันได ครับ วันนี้ตัดสินใจไม่ขึ้นบันไดเลื่อนครับ
นี่ตัวฟังเลยแม่
จะจะลงบันได
เหรียญปอง
นะครับ ตรงนี้เราอยู่ที่ไหน
พูดดีเออ
เออเราอยู่ที่ปากทางของ ปล่องของ
บันไดบันไดขึ้นประตูสวรรค์
บันไดขึ้น
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าขั้น
ครับตอนนี้
แต่ว่าเราลง
เราลงครับเราลงเราไม่ขึ้นลิฟต์
ขาลง
เอ้ยไม่ใช่เราไม่ ไปที่บันไดเลื่อนนะครับไป ดูบรรยากาศ นิดหนึ่ง สูงครับสูงมาก สูงจริงๆสวัสดีครับตอนนี้เราลงมา ใกล้จะถึง ลาน พักผ่อนแล้วนะครับ เห็นช่องประตูสวรรค์โน้โบกมือให้หน่อย คนตัดสินใจลงบันไดเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะมันบรรยากาศเปล่าเปลี่ยว เดี๋ยวจะพาไปดู ถนนโค้งนะครับเดี๋ยวนี้ดู
เก้าสิบเก้าโค้งใกล้
ตามผมมาเลยครับ
ๆระเบียงนี้
ผมมาที่ระเบียงพักผ่อนสักนิดนึง ครับ ไม่พักไม่ได้ครับเหนื่อย <laughs>
อ่ายืนค่ะขึ้นนี้
โอเคนะครับ ตอนนี้จะพาให้ดู ถนน เก้าสิบเก้า โค้งหน่อย
อ่า
เป็นไงครับ
เห็นไหมคะข้างล่าง เก้าสิบเก้า โค้งนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปขึ้นรถ ไปเสียวสักรอบหนึ่งหลังจากที่ขึ้นเคเบิลคาร์
โอ
ก้ระเช้าขึ้นมาแล้ว
สุดยอดจริงครับ อ่า คุ้ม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 อ่า พอแล้ว
สองเฒ่า มาจางเจียเจี้ยครั้งนี้ ถือว่าประทับใจและคุ้มค่ามาก โดยเฉพาะความงดงามความลงตัวของธรรมชาติที่มนุษย์สร้างขึ้นมาให้กลมกลืน และทำเงินจากการท่องเที่ยวได้ ถ้าชอบกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยครับ